มาเอาละครับผมวันนี้ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะผมวันนี้จะอยู่กับช่อง FraRung TV เช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น Grounded 2 กันนะผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนลง mod ภาษาไทยของ Grounded 2 นะครับผมซึ่ง เป็น mod ที่เขาเพิ่งทำมานะของช่อง ช่อง
Nope.
อะไรนะเดี๋ยว นี่ของช่องนี้นะแปลตอนมีอารมณ์นะผมก็สามารถไปกด ไลค์กดติดตามช่องเขาไว้ได้นะครับผมก็นี่นะเขาจะเกตแจกเป็นไฟล์ Google Drive กับเป็นไฟล์ของ Nexus Mod นะครับผมก็ได้ทั้งสองอันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขอเข้ามาทาง Nexus Mod ก็แล้วกันนะครับผมพอเข้ามา Nexus Mod ก็ต้องล็อกอินก่อนนะในโปรแกรมนี้ล็อกอินปุ๊บกดไฟล์นะครับผมแล้วกดดาวน์โหลดกันเลยไปเลยไปเลยนะครับผมนี่กด Major Download เนาะแล้วก็กด Slow Download แล้วก็ รอ 5 วินะผม5 second นี่มันก็จะกดดาวน์โหลดมาพอโหลดมาเสร็จแล้ว มันก็ ของผมมันอยู่ในไฟล์นี้เนาะนี่ มันเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะกดคลายไฟล์ปกตินะผม ก็คลายออกมาเลยปั๊บซึ่งผมมีแล้วนะก็คือตัวนี้นั่นแหละ แล้วผมนี่คือตัวนี้นะ mod ไทยเขาก็จะมีวิธีลงอยู่ข้างในนี้นะผมก็สามารถนี่ กดไปได้เขาบอกให้นำไฟล์นี้ไปไว้ที่ของตัวเกมเนาะซึ่งไอ้ที่ผมใช้เล่นอยู่มันเป็นของ PC Game Pass นะผมก็วิธีเข้าก็ถ้า
Nope.
Steam ก็ทำตามเขาได้เลยนะเนี่ยเข้าไปตรงนี้ได้เลยถ้าใครเป็นของเวอร์ชัน Steam เนาะถ้าเป็น PC Game Pass เหมือนของผมก็กดนี่คลิกขวานะครับผมแล้วก็จัดการนะครับผมแล้วก็เลือกไฟล์เรียกดูนะครับผมภาษาไทยเนาะ ก็นี่มันก็ขึ้นมานี้ก็เข้าไปที่ Grounded 2 นะครับผม Contact เหรอ เข้า Contact แล้วก็เข้า Pad เดี๋ยวอ๋อนี่ อะไรเนี่ย เข้าตามก็เข้าตามเลยนะตั้งแต่นี่เลยนะเนี่ยเข้าตาม Contact Content แล้วก็ Part นี่ แล้วก็เอาไฟล์มาลงได้เลยนะนี่ก็ก๊อปมาลงซึ่งผมลงไปแล้วนะครับผมก็นี่ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมดูก่อน เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมดูกันนะผมว่าจะติดหรือเปล่า ก็ที่ผมใช้ลงก็ติดปกตินะ นี่มาเดี๋ยวเปิดเกมให้ดูนะว่าติดจริงหรือเปล่านะครับผม นี่ผมก็เห็นตั้งแต่เมื่อกี้นะเตรียม shader นะเป็นภาษาไทยเนาะนี่กดปุ่มใดก็ได้ก็เป็นติดเป็นที่เรียบร้อยผมก็แปลโดยแปลตอนมีอารมณ์นะก็เพจนี้สามารถติดตามเขาไปได้นะผมก็แปลหลายเกมอยู่นะครับผมก็นี่ ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ เล่นง่ายขึ้นนิดนึงนะหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวผมจะลองเข้าตัวเกมให้ดูก็แล้วกัน ว่าติดจริงหรือเปล่านะครับผมก็มันก็เขาก็ยังแปลไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะก็อาจจะแปลไม่ 100% นะผมแต่ก็ยังพอเข้าใจอยู่นะบางอันนะบางอันบางบทพูดก็ยังไม่ได้แปลนะผม
I'm Willow, yeah?
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
Up to you.
นี่ ก็เข้าได้ปกติเนาะ นี่แล้วก็ปงแปลปกติเนาะ นี่ความสามารถชงชุดอาวุธนะพวกสกง skill อะไรก็แปลเกือบหมดแล้วนะ นี่ ก็แปลเกือบหมดแล้วนะครับผม มาก็จะประมาณนี้นะ โอเค ถ้างั้นก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมเพื่อเป็นใจมาทำคลิปต่อไปนะครับไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ ช่วง ปกติผมจะต้องลงคลิปวันศุกร์ใช่ไหมซึ่งวันศุกร์นี้ผมไม่ได้ลงนะเดี๋ยวลงวันเสาร์แทนนะพอดีติดธุระยุ่งนิดหน่อยทั้งอาทิตย์เลยนะผมเลยไม่มีเวลาตัดคลิปเนาะก็ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะได้ลงวันเสาร์นะผมแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์หรือไม่ก็วันเสาร์นี่แหละเดี๋ยวผมอาจจะขึ้น stream นะผมตอนเย็นเนาะ ก็ ไม่แน่ใจว่าวันอังคารจะตัดวันจันทร์จะตัดทันหรือเปล่าก็ เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันวันศุกร์หน้านะผมเดี๋ยวก็จะลง EP ต่อไปนะผมของ Grounded นะก็อีกติดตามกัน อีกยาวๆผมน่าจะ10 20 EP up อะเพราะว่าเนื้อเรื่องก็ ยาวอยู่เนาะแค่ เดี๋ยว ยังไม่ spoil ว่ะโอเคอะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อไม่ใช่มาทำคลิปต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าของส่วนนี้ก็ bye bye ครับผม